สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องของค่าธรรมเนียม COD คืออะไรนะคะ ค่าธรรมเนียม COD คือค่าบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ค่าบริการเก็บเงินปลายทางนี้นะคะ อ่าซึ่งทางคนขาย ไม่ได้เป็นผู้คิดเองนะคะสำหรับค่าบริการ COD จะเป็นค่าจ้างที่เราต้องจ้างขนส่งให้ไปเก็บเงินนะคะกับปลายทางให้หน่อยนะคะ อย่างเช่นว่าคุณนะคะ อ่าเป็นผู้ซื้อนะคะซื้อของราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วจ้างให้ทางร้านไปเก็บเงินที่ปลายทางนะคะ ก็คือว่า มูลค่าของ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ ยกตัวอย่างมีค่าจัดส่งอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ รวมยอดเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเราโอนเงินให้กันเลยนะคะ ก็โอนมาซื้อสินค้านะคะ ในบิลนี้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถูกต้องนะคะ แต่ว่า เราจะเป็นการชำระเงินแบบเก็บปลายทาง เพราะฉะนั้นแล้วคนขายไม่สามารถไปเก็บเงินเองได้นะคะ คนขายก็ต้องอาศัยขนส่งนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บเงินที่ปลายทางให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขนส่งคิดค่าบริการตรงนี้เพิ่มค่ะ คิด สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยละสามบาท คือไปเก็บปลายทาง หนึ่งร้อย บาท เราต้อง โดนหักไป สาม บาทนะคะ เก็บ หนึ่งพัน บาท เราโดนหักไป สามสิบ บาทนะคะ เก็บ หนึ่งหมื่น นะคะ ก็คือค่าบริการ สามร้อย บาทนั่นเองค่ะ อันนั้นคือค่าบริการที่เราต้อง เสียส่วนต่างให้กับขนส่งคิดเป็นยอดเงินที่ไปเก็บปลายทางนะคะ ถ้าโอนซื้อนะคะ สมมุติว่าของ หนึ่งพัน บาท นะคะ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท รวมกันเป็นยอด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าโอนคนซื้อและคนขายโอนให้กันโดยตรงเลย ก็ยอดตามนั้น แต่ถ้าเป็นการเก็บเงินปลายทาง เรามีบุคคลที่สามเพิ่มเข้ามาคือ ขนส่งค่ะ นะคะ ขนส่งจะมี ค่าจัดส่งที่เราต้องเสียจ้างให้ขนส่งเอาของไปส่ง แล้วงานที่สองที่เพิ่มขึ้นคือ ให้ขนส่งเก็บเงินจากลูกค้ามาให้คนขายด้วย ก็คือมีสองงานก็คือค่าจ้างก็ต้องเสียสองรอบค่ะ หนึ่ง ค่าจัดส่ง สอง ค่าบริการเก็บเงินปลายทาง คิดเป็นร้อยละสามบาทของยอดที่เราต้องไปเก็บเงินกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ คือค่าของ หนึ่งพัน ค่าจัดส่งที่เราต้องจ่ายอีก หนึ่งร้อย บาท แล้วค่าบริการที่เราต้องจ้างขนส่งไปเก็บเงินนะคะ ที่ปลายทางด้วยเนี่ย รวมแล้วจะอยู่ยอดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ แล้วการเก็บเงินปลายทางนะคะ ทางร้านมีกฎเพิ่มเติมอีกว่าลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อของกับทางร้านนะคะ ทางร้านจะมีการขอมัดจำค่าส่งนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วไปจ่ายที่หน้าบ้านอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังแบบง่ายๆคือ ค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี คืออะไร ค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี คือค่าจ้างขนส่งให้ไปเก็บเงินค่าสินค้าที่ปลายทาง เพื่อที่ขนส่งจะได้รับหน้าที่นี้นะคะ พอขนส่งส่งของและเก็บเงินให้เรียบร้อยแล้ว ต้องโอนเงินกลับมายังผู้ขายค่ะ แต่ว่าเขาจะหักร้อยละสามบาทค่ะ จากยอดทั้งหมด และในเรื่องของการมัดจำนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่สั่งของเก็บเงินปลายทางนะคะ เนื่องจาก การเก็บเงินปลายทางนะคะ ทางร้านมีสิทธิ์โดนปฏิเสธนะคะ การรับสินค้าที่ปลายทาง แล้วก็ด้วยสินค้าของเรานะคะ มีความที่น้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็มีความรายละเอียดดีเทลค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นแล้วทางร้านจึงขออนุญาตนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ทางร้านต้องขอมัดจำค่าจัดส่งก่อนนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปจ่ายที่หน้าบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าจัดส่งนะคะที่ลูกค้ามัดจำมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้ใช้จ่ายในการจ่ายค่าขนส่งค่ะ ถ้าเป็นการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เราก็ต้องจ่ายก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งค่ะ ขนส่งจะคิดทั้งสองอย่างนะคะ ตอนที่เราส่งในครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือคิดค่าขนส่ง แล้วก็คิดค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี ตามยอดที่เราต้องไปเก็บที่ปลายทางด้วยค่ะ เราจ่ายก่อนนะคะ จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วพอสินค้ามีการดำเนินการส่งไปแล้วนะคะ ผู้รับมีการปฏิเสธนะคะ ไม่รับสินค้านะคะ หรือด้วยเหตุปัจจัยใดๆก็แล้วแต่นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะคะ ในสัญญาซื้อขายของเรานะคะ คือเราจะไม่คืนเงินมัดจำให้นะคะ เพราะว่าเงินมัดจำเราได้ใช้จ่ายในการจ่ายค่าขนส่ง แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมไปล่วงหน้าแล้วนะคะ และในการที่ไม่รับสินค้าที่ปลายทางนะคะ ผู้สั่งจะต้องดูแลค่าใช้จ่ายในการจัดส่งกลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือว่าเหมือนการที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินค่ะ ซื้อตั๋วเครื่องบินคุณซื้อขาไปอย่างเดียวนะคะ พอขากลับคุณไม่ได้ซื้อตั๋วใช่ไหมคะ คุณก็ต้องซื้อตั๋วใหม่อีกหนึ่งรอบ ขนส่งเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการปฏิเสธการขนส่งที่ปลายทางแล้วนะคะ จะมีการตีกลับมาก็คือคุณก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการส่งจากที่บ้านคุณนะคะ ส่งกลับมาให้ทางร้านอีกหนึ่งรอบ ซึ่งขนส่งไม่ได้ทำงานให้เราฟรีนะคะ มีค่าใช้จ่ายทุกขั้นตอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการเก็บเงินปลายทาง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รับของไม่ได้คืน และต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติมคือค่าตีกลับของสินค้านะคะ ซึ่งพอขนส่งเอาของตีกลับมาแล้วขนส่งจะมาเก็บค่าส่งที่ปลายทางอีกหนึ่งรอบนะคะ และที่สำคัญค่าธรรมเนียม ซี โอ ดี สำหรับกรณีสินค้าเก็บปลายทางนะคะ เราจ่ายค่าส่งไปแล้ว ค่าธรรมเนียมเขาหักไปแล้วนะคะ แล้วของไม่รับนะคะ ตีกลับมาเขาคิดค่าจัดส่งอีกหนึ่งรอบ และค่าธรรมเนียมที่จ่ายไปล่วงหน้าไม่ได้คืนนะคะ ไม่ได้คืน เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตทำความเข้าใจนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ต้องการที่จะสั่งสินค้าเก็บเงินปลายทางจากทางร้านนะคะ ว่าการมัดจำมีความสำคัญอย่างไรนะคะ และค่าธรรมเนียม COD นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในส่วนไหน หากยังไม่มีความพร้อมที่จะรับสินค้าหรือไม่ต้องการที่จะรับสินค้าจริงๆนะคะ ขอความกรุณางดสั่งสินค้าเก็บเงินปลายทางนะคะ กรณีนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งกับทุกร้านเลยค่ะ เราอย่าเพิ่งไปสั่งให้เก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะว่าเราต้องเห็นใจในส่วนของผู้ประกอบการด้วยนะคะ เพราะว่าการทำงานทุกขั้นตอนมีค่าใช้จ่ายค่ะ